พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมเป็นประดุจภาพประวัติศาสตร์ว่าเส้นทางผ้าไหมของไทยกว่าจะส่องสว่างเฉกเช่นทุกวันนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงพระอุตสาหะฟื้นฟูในทุกทางนานกว่ากึ่งศตวรรษแล้ว ดังเรื่องราวที่เริ่มต้นเมื่อ สี่สิบสาม ปีก่อน ในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ในพื้นที่จังหวัดนครพนม สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โดยเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปทรงเยี่ยมราษฎรที่อำเภอนาว่า ทรงฟื้นความทรงจำในครั้งนั้นว่า ข้าพเจ้าได้ตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงนำของพระราชทานไปช่วยเหลือราษฎร มักจะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภค แล้วก็รับสั่งกับข้าพเจ้าว่าการช่วยเหลือแบบนี้เป็นการช่วยเหลือเฉพาะหน้า ช่วยเขาไม่ได้จริงๆ ไม่เพียงพอ ทรงคิดว่าทำอย่างไรจึงจะช่วยเหลือชาวบ้านเป็นระยะยาว คือทำให้เขามีความหวังที่จะอยู่ดีกินดีขึ้น ลูกหลานได้เข้าโรงเรียน ได้เรียนหนังสือ สิ่งที่เป็นแรงบันดาลพระราชหฤทัย คือการที่ได้ทอดพระเนตรหญิงชาวบ้านนุ่งสิ้นไหมมารอรับเสด็จพระราชดำเนินบนพื้นดินโคลนที่ชื้นแฉะหลังน้ำท่วมนั่นเอง ผู้หญิงใส่ผ้าสิ้นสวยงาม แม้จะดูเก่าคร่ำคร่า แต่ฝีมือที่ทอ แบบที่ทอละเอียดสวยงามมาก เป็นศิลปะที่งดงามของพื้นบ้าน ข้าพเจ้าจึงมีความคิดขึ้นมาว่า ทำไมไม่ใช้ความงามของผ้ามัดหมี่ให้เป็นประโยชน์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงชักชวนชาวบ้านให้ทอผ้า ชาวบ้านต่างพากันสงสัยว่าเหตุใดสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจึงสนพระราชหฤทัยผ้านุ่งห่มที่เขารู้สึกว่ามีแต่ชาวบ้านเท่านั้นที่ใช้ผ้านี้ ข้าพเจ้าก็ตอบไปว่าถ้าทอให้พระราชินีจะใส่ตลอด เขาก็ได้ตกลง สิ้นผืนงามแม้จะดูเก่าคร่ำคร่าจึงเป็นที่มาของการส่งเสริมให้ราษฎรทอผ้าเป็นอาชีพเสริมสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่นั้นมา ผ้าถูเรือนไหมมัดหมี่ ซึ่งจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ผ้าของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ผืนนี้ บอกเล่าความในอดีตว่าทรงแนะนำให้คณะทำงานที่โปรดให้ติดตามงานผ้าไหมไถ่ถามความเป็นอยู่ และจดบันทึกความเดือดร้อนของชาวบ้านไว้ หากขึ้นเรือนและพบเห็นผ้าถูเรือน หรือผ้าขี้ริ้ว ก็อย่าได้มองข้าม เพราะอาจจะพบลายผ้าโบราณที่สวยงาม เป็นแบบอย่างนำมาทอได้เช่นกัน การดำเนินงานในระยะแรกมีพระราชดำริขยายฟืมทอผ้าเพื่อให้ได้ผ้าหน้ากว้างขึ้นนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายอีกทั้งโปรดให้มีงานประกวดผ้าไหมเพื่อให้ช่างทอได้เกิดความภาคภูมิใจพัฒนาฝีมือรักษาความละเอียดประณีตและอนุรักษ์ลวดลายการทอแบบดั้งเดิม งานผ้าไหมไม่เคยห่างหายจากสายพระเนตรและพระราชฤทัยของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม และ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปเยี่ยมราษฎรที่ทอผ้าที่จังหวัดสกลนครเพื่อพระราชทานกำลังใจในการทอผ้าไหมและพระราชทานฉลองพระองค์คลุมไหมมัดหมี่สีม่วงแก่นางไท้แสงวงเพื่อเป็นแบบอย่างให้ทอผ้า ผ้าผืนแล้วผืนเล่าที่ผ่านสายพระเนตรในการทรงงานด้วยพระวิริยะอุตสาหะตั้งแต่เช้าจรดค่ำจนดึกถึงค่อนสว่างสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมไปในทุกถิ่นทุกที่จึงเป็นดั่งคำสัญญาที่ทรงให้ไว้กับชาวนาว่าจังหวัดนครพนมเมื่อ สี่สิบสาม ปีที่ผ่านมา ถ้าทอให้พระราชินีจะใส่ตลอด พระราชนิยมไทยในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้นำมาซึ่งการใช้ผ้าไหมอย่างกว้างขวางทั้งในสังคมไทยและนานาประเทศ ทั้งนี้ด้วยพระราชหฤทัยที่จะรักษาศิลปะความงดงามของผ้าไหมไทยโดยฟื้นฟูและส่งเสริมหัตถกรรมทอผ้าผสานกับการช่วยให้ราษฎรมีรายได้เลี้ยงตัวเองอย่างยั่งยืนได้เช่นนี้ได้ก่อเกิดการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมสืบทอดมรดกภูมิปัญญาในการทอผ้าไหมไทยให้ดำรงอยู่อย่างยั่งยืนสืบต่อไป